สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการข่าวหุ้นเจาะตลาดนะคะวันนี้อังคารที่ 21 มีนาคม 2560 สดลึกแม่นยำเห็นอนาคตเพื่อนักลงทุนรายย่อยค่ะอยู่กับดิฉันภัทรี ภัทรโสภสกุลค่ะ
และผมธนชัย นนครครับแล้วก็ขอต้อนรับคุณวิษณุชลิกุลหัวหน้ากองบรรณาธิการจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจครับ
ค่ะคุณวิษณุอยู่กับเราในเช้าวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยถึงหุ้นร้อนประจำวันที่เราหยิบยกขึ้นมาคุยกันวันนี้เราจะไปคุยถึงหุ้นของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น PTT ค่ะ
PTT มีข่าวใหญ่ๆอยู่ 3 เรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องแรกคือได้รับรางวัลหุ้นขวัญใจมหาชนของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจนะครับก็นักลงทุนเป็นคนเลือกเองนะครับ
ค่ะ
ก็ยัง
ครับ
ครองแชมป์อยู่เหมือนเดิมนะครับครองแชมป์มาเป็นปีที่ 3 ใน 5 ปีนะครับ แต่ว่ามันประเด็นนั้นไม่ได้สำคัญเท่ากับประเด็นที่ว่ามีการจ่ายปันผลนะครับ จ่ายปันผลใน XD 29 นี้แล้วนะครับ จ่ายปันผล 10 บาท รวมแล้วทั้งปีในจ่าย 16 บาทนะครับ สูงที่สุดในรอบ 16 ปี ไม่เคยมีจ่ายปันผลมากเท่านี้มาก่อนตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นนี้เป็นปีที่เรียกว่าทิ้งเทกระจาดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่นักลงทุนที่ชอบหุ้นปันผลนะครับ ต้องเข้าซื้อนะครับ ราคาหุ้นก็ประมาณ 400 บาทนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ ส่วนบริษัทอีกอันหนึ่งคือเมื่อวันศุกร์นะครับ มีมติของบอร์ดนะครับ อนุมัติให้ ย้าย แตกบริษัท PTTOR นะครับ หรือพี่ต้อเนี่ยนะครับ
ค่ะ พี่ต้อ
ไปแยกออกไปเป็นบริษัทต่างหากนะครับ ก็ทำให้ อนาคตของ PTT เนี่ยนะครับ จะกลายเป็นบริษัทโฮลดิ้งสมบูรณ์แบบนะครับ พอย้ายธุรกิจที่เป็น oil และ non-oil รวมทั้งปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับ ออกไปจากธุรกิจของบริษัทนะครับ ก็ทำให้จากนี้ไปเนี่ยคืองบของปตท.นี่เขาจะเรียกว่า fully holding company นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เรียกว่า เป็นที่บริษัทที่ไม่มีธุรกรรมอะไรเลยนะครับ เป็น holding เฉยๆถือหุ้นในบริษัทลูกเป็นหลักนะครับ ข้อดีคือว่ากำไรจะมากขึ้นนะครับ อัตรากำไรสุทธิจะสูงขึ้นนะครับว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตาดูนะครับ ว่าอนาคตว่าเราจากนี้ไปนะครับ จะเป็นอย่างไร แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจคือว่า มตินี้ยังไม่จบนะครับ ต้องผ่านมติครม.ซะก่อน
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับการขายทรัพย์สินของรัฐวิสาหกิจอย่าลืมว่าปตท.เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องผ่านอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีคนคัดค้านอยู่มากพอสมควร ครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเมื่อวานนี้ราคาปิดตลาดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาด้วย
ครับ 4 บาทนะครับ400 บาทนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็ดีนะครับ
400 บาท ค่ะ
ที่สำคัญราคาน้ำมันก็ยังทรงๆตัวอยู่นะครับยังไม่ลงอะไรไปถึงไหนนะครับดังนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวที่นำมาฝากกันแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับหุ้นปตท.หรือว่า PTT เดี๋ยวเราพักช่วงนี้กันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตาม Morning Star หุ้นดาวเด่นค่ะ